เฉลยแล้ว พระเอกนางเอก MV ใหม่ของต้นข้าวสุปรียาคือใคร และเมื่อคืนทั้งงานสะเทือน เมื่อน้องต้นข้าวร้องเพลงใหม่ จนศิลปินรุ่นใหญ่ยังต้องลุกขึ้นมาเต้นหน้าเวที สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ นี่คือช่องผัวอีซ้อ และวันนี้พี่น้องครับ บอกเลยว่าแฟนคลับต้นข้าวสุปรียาห้ามพลาด เพราะประเด็นของวันนี้คือครบทุกมิติ ทั้งเรื่อง MV ใหม่ ทั้งเรื่องคะแนนโหวตล่าสุด ทั้งเรื่องโชว์เมื่อคืน ทั้งเรื่องศิลปินรุ่นใหญ่ที่ร่วมซัพพอร์ต และวิเคราะห์อนาคตของน้องต้นข้าว พร้อมแล้ว ลุยครับ ก่อนเข้าประเด็น MV ผมต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่จริงๆ นั่นคือคะแนนโหวตไทยรัฐของสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ผลล่าสุดเมื่อคืนนี้ ต้นข้าวสุปรียา ยังคงยืนหนึ่งแบบไม่ต้องลุ้น คะแนนพุ่งแบบไม่เกรงใจอันดับอื่นเลย แฟนคลับกดโหวตแบบตื่นมาโหวตก่อนนอนโหวต ยอดโหวตรวมทะลุขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นศิลปินเด็กอายุ 13 ปีที่คะแนนแรงที่สุดในประเทศตอนนี้ และต้องบอกพี่น้องว่า นี่ไม่ใช่กระแสชั่วคราว เพราะหลายคนจับตามองตั้งแต่วันแรก และยิ่งใกล้ปลายปีเท่าไหร่ กระแสมันยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น และอย่าลืมการโหวตฟรีวันละหนึ่งครั้ง จนถึง 31 ธันวาคม เพราะฉะนั้นใครรักใครเชียร์ต้องทำตอนนี้เลยครับ เพราะถ้าต้นข้าวได้รางวัลนี้ เธอจะเป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยรัฐอวอร์ด สถานะจะเปลี่ยน โอกาสจะเพิ่ม และอนาคตเปิดกว้างแบบสุดๆ นี่คือเหตุผลที่ผัวอีซ้อพูดเสมอว่า โหวตเถอะครับ มันมีค่ากว่าสเตตัสหรือดราม่าเป็นไหนๆ แอดไปฟังรายการสุปรียาหน้าไมค์ แล้วได้ยินประโยคเด็ด มีคำถามหนึ่งที่ทุกคนรอฟังมาตลอด MV ใหม่ของต้นข้าวจะได้ใครมาเป็นพระเอกนางเอก และน้องก็ตอบแบบน่ารักมาก แถมยังแซวได้ฮามากด้วย ครูนิวบอกว่าจะมี MV ใหม่เร็วๆ นี้ค่ะ อาจจะเป็นย่านีหรือพ่อกอล์ฟก็ได้ เอ หรือจะเป็นจริงก็ไม่รู้ค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ผลงานใหม่ๆ ก็อาจจะมี เห็นคุณนิวแบบว่าโปรยงานไว้ว่าเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ป่ะคะ ให้รอติดตามกันด้วย
ใช่ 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 ใช่
ใช่ พี่เจี๊ยบ เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร เป็นมิวสิกแบบไหน แล้วก็จะมีย่านีหรือเปล่า จะมีพ่อก๊อฟหรือเปล่า เอ้ย อาจจะมีพ่อก๊อฟเล่นกีตาร์หรือเปล่า ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คืนนี้ฝันดี <laughs> ต้องไปนอนกันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ตื่นไปโรงเรียนนะคะ
ได้ ได้ ต้องรีบนอนพักผ่อนเยอะๆ นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย เพราะว่าพ่อๆ แม่ๆ เป็นห่วงมากนะครับ
ครับผม รับทราบเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
โอเค ต้นข้าว วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบ สวัสดีค่ะยินดีมากเลยโทรอีกวันหลัง
ครับ ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พอแฟนๆ ได้ยินแบบนี้ปุ๊บ คอมเมนต์แตกทั้งไลฟ์ เพราะแต่ละชื่อเป็นตัวท็อปทั้งนั้น ย่านีคือกระแสแรงแบบน่ารักอบอุ่น พ่อกอล์ฟ คนดูรักชอบลุคอบอุ่น เหมาะกับบทใน MV หรือจะมีเซอร์ไพรส์คนอื่นโผล่มาอีก น้องแซวคุณย่ากับคุณพ่อได้น่ารักมาก ผัวอีซ้อคิดว่าไม่ว่าใครจะได้เล่น MV นี้ มันจะกลายเป็นผลงานที่ยกระดับต้นข้าวแบบชัดเจนที่สุดตั้งแต่เข้าวงการ เพราะ MV คือสิ่งที่โลกออนไลน์แชร์ง่ายที่สุด และมันคือผลงานชิ้นแรกที่เป็นภาพจำของศิลปิน ถ้า MV นี้ดังขึ้นมาเมื่อไหร่ พร้อมเลยครับ ยอดผู้ติดตามพุ่งกระฉูดแน่นอน และพี่น้องครับ ขอผัวอีซ้อเสริมตรงนี้แบบชัดๆ อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมาก คือถ้าวันหนึ่งน้องต้นข้าวปล่อยเพลงใหม่ หรือมีซิงเกิลของตัวเองจริงๆ มันจะไม่ใช่แค่เพลงออกแล้วจบ แต่จะเกิดผลดีแบบเป็นลูกโซ่ที่เปลี่ยนชีวิตน้องได้เลย 1. น้องจะมีอัตลักษณ์ทางดนตรีเป็นของตัวเอง ที่ผ่านมาเรารู้จักต้นข้าวจากการร้องเพลงของศิลปินอื่น แต่ซิงเกิลแรกคือลายเซ็นเสียงของน้อง คือเพลงที่ฟังปุ๊บต้องร้องได้ว่า นี่คือต้นข้าวสุปรียา ตรงนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้เธอยืนตัวตรงในวงการได้ทันที 2. ทำให้ค่ายเพลงและผู้จัดงานกล้าลงทุนมากขึ้น ถ้าน้องมีเพลงของตัวเอง งานโชว์จะออกแบบง่ายขึ้น โปรดิวเซอร์จะเริ่มมองเห็นทิศทาง ทีมงานจะกล้าทำโปรเจกต์ใหญ่ขึ้น และมันทำให้อนาคตทางการอาชีพของน้องแข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า 3. ทำให้รายได้ระยะยาวเกิดขึ้นจริง งานร้องเพลงจ้างหนึ่งครั้ง คือรายได้ครั้งเดียว แต่เพลงของตัวเองคือรายได้แบบเป็นยั่งยืน ทั้งสตรีมมิ่ง การเปิดตามร้าน งานใช้เพลง งานโชว์ที่ต้องร้องเพลงตัวเอง และนี่คือสิ่งที่สร้างฐานการเงินให้ศิลปินรุ่นใหญ่มาหลายคนแล้ว 4. เพิ่มความน่าเชื่อถือในฐานะศิลปินเต็มตัว เมื่อไหร่ที่มีเพลงของตัวเอง น้องจะถูกยกระดับจากเด็กเก่งที่ร้องเพราะ กลายเป็นศิลปินตัวจริงของวงการลูกทุ่งรุ่นใหม่ 5. ขยายฐานแฟนคลับได้เร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เพลงใหม่เท่ากับกระแสใหม่ MV ใหม่เท่ากับคนแชร์ทั่วโซเชียล ถ้าเพลงติดหูคนรุ่น Gen Z หรือกลุ่ม TikTok ปุ๊บ น้องจะโตแบบก้าวกระโดดทันที และไปได้ไกลกว่าสื่อทีวีหลายเท่า 6. ทำให้ตัวตนของน้องชัดเจนมากขึ้น ทุกเพลงบ่งบอกบุคลิกของศิลปิน และสำหรับต้นข้าว คนดูหลายล้านคนกำลังรอว่า เพลงแรกของเธอจะเป็นเพลงแบบไหนกันแน่ สนุก หวาน อ้อนแบบลูกทุ่งดั้งเดิม หรือจังหวะใหม่แบบลูกทุ่งยุค 2025 เพลงแรกจะเป็นนิยามตัวตนของเธอในวงการ และจะเป็นผลงานที่ถูกพูดถึงไปอีกหลายปี 7. เปิดประตูสู่เวทีรางวัลใหญ่ในอนาคต ซิงเกิลแรกเท่ากับคุณสมบัติเข้าชิงรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคมชัดลึกอวอร์ด สตาร์อวอร์ดปีถัดไป ไทยรัฐอวอร์ดปีถัดไป งานคอนเสิร์ตใหญ่ งานเทศกาลดนตรีลูกทุ่งระดับประเทศ ถ้าเพลงดี เพลงดัง เพลงปัง ชื่อต้นข้าวสุปรียาจะถูกเสนอชื่อแทบทุกเวทีแน่นอนครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ น้องต้นข้าวขึ้นร้องเพลง สาวอีสานรอรัก เพลงสนุกสนุกสไตล์หมอลำผสมลูกทุ่ง จังหวะมันๆ แม้น้องไม่ใช่คนอีสาน แต่เธอจับอารมณ์เพลงได้เป๊ะจนคนทั้งงานร้องตาม แต่สิ่งที่ทำให้คนพูดถึงหนักคือ ศิลปินรุ่นใหญ่ รุ่งสุริยา ซึ่งเป็นตัวจริงเสียงจริงในวงการ ลุกขึ้นมาเต้นหน้าเวที และไม่ใช่ลุกธรรมดา แต่ลุกมาสนุกแบบเอ็นดูน้อง เป็นภาพอบอุ่นสุดๆ ทำให้ทั้งงานลุกขึ้นตาม ต้องบอกพี่น้องว่า ศิลปินรุ่นใหญ่ไม่ใช่จะลุกขึ้นเต้นกับใครง่ายๆ ถ้าเขาไม่รัก ไม่เอ็นดู ไม่ยอมรัก เขาไม่ทำครับ นี่คือสัญญาณใหญ่ว่า ต้นข้าวได้รับการยอมรับตัวจริงจากคนในวงการแล้ว ไม่ใช่แค่เด็กดัง แต่เป็นศิลปินที่คนฟังเคารพเสียงจริงๆ ตอนนี้หลายคนลุ้นว่า MV นี้อาจเป็นก้าวสู่ซิงเกิลแรก และถ้ามันเกิดขึ้นจริง ผัวอีซ้ออยากบอกว่า มันจะเปลี่ยนทุกอย่าง เพราะ 1. น้องจะมีเพลงประจำตัวที่คนร้องตามได้ 2. สื่อจะหยิบไปพูดถึงมากขึ้น 3. งานจ้างจะเพิ่มขึ้นเพราะมีเพลงที่โชว์ได้จริง 4. ยอดติดตามจะเติบโตไวขึ้น และ 5. มันจะทำให้น้องเข้าสู่วงการเพลงอย่างเป็นทางการ ใช่ครับ ซิงเกิลเพลงแรกคือบันไดขั้นที่สำคัญที่สุด หลายคนสงสัยว่าทำไมเด็ก 13 ถึงดังเกินเบอร์ขนาดนี้ ผัวอีซ้อจะวิเคราะห์ให้แบบตรงๆ 1. น้องมีเสน่ห์ตั้งแต่เสียงแรกที่ร้อง เป็นเสียงที่ฟังแล้วสบาย มีน้ำหนักเสียงสะอาด สำเนียงชัดเจน 2. บุคลิกน่ารักไม่ปรุงแต่ง เป็นเด็กที่พูดเพราะ หน้าตาสดใสยิ้มเก่ง เข้าถึงง่าย คนเลยรักเร็ว 3. ความกตัญญูคือคาแรคเตอร์หลัก ร้องเพลงช่วยย่าช่วยบ้านตั้งแต่เด็ก คนไทยรักคนแบบนี้ 4. ไม่เคยมีดราม่าสร้างภาพ น้องไม่ตอบโต้ใคร ไม่พูดพาดพิงใคร ไม่สร้างปัญหา นี่แหละคือความเป็นศิลปินมืออาชีพตั้งแต่เด็ก 5. แฟนคลับเหนียวแน่นจนวงการจับตามอง ไปทุกงาน เชียร์ทุกเวที โหวตทุกวัน เรียกได้ว่าความรักที่เห็นได้จริง สุดท้าย ผัวอีซ้ออยากพูดตรงๆ ตอนนี้น้องต้นข้าวกำลังอยู่ในจุดที่ใครหลายคนจับตามอง ทั้งคนรักและคนที่เฝ้าดู เพราะฉะนั้น สิ่งที่แฟนคลับควรทำตอนนี้คือ สนับสนุนอย่างสร้างสรรค์ ไม่ไปตอบโต้ใคร ไม่ไปเปรียบเทียบกับศิลปินท่านอื่น ไม่ไปพาดพิง เพราะทุกคำพูดบนโซเชียลกระทบตัวน้องหมด เรารักน้องเพราะน้องเป็นน้อง ไม่ใช่เพื่อเอาไปชนใคร และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ โหวต โหวต และโหวต ทุกคะแนนคือพลังที่จะทำให้น้องก้าวขึ้นเวทีใหญ่ และสร้างชื่อเสียงในแบบที่เด็ก 13 ปีฝันเอาไว้ ผัวอีซ้อบอกเลยว่า เด็กคนนี้อนาคตใหญ่กว่าที่ใครคิด และวิ่งได้ไกลมากหากเราช่วยดันอย่างถูกวิธี